เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมเองนะฮะแม็กทีวีในวันนี้ เรามาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า ฮะ <gasps> เดี๋ยวนะผมมึงรู้ trade มี trade ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะผมไม่ได้มาเล่น คือถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายคลิปผมไม่ได้เข้ามาเล่นนะ ผมก็เลยไม่รู้อัปเดตนะเอ้ย มันมี trade แล้วนะฮะ โอ้โห ว้าว มันน่าจะน่าสนใจมากๆ แน่ ๆ เลยนะฮะโอเคมา เราลองเข้าไปเล่นกันดูดีกว่านะฮะ ก็ คือที่คลิปที่แล้วนะ ผมบอกว่า เสียงผมแปลกเนี่ย ผมว่าผมน่าจะคิดไปเองนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าทำไมผมถึงคิดไปเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ ไม่เป็นไร คือเกมนี้เนี่ย ผมอัดมาสองรอบแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้ แล้วทำไมหน้า loading มันเป็นงี้เนี่ย โอ้โห โหลดช้าเหลือเกิน เออ เข้ามาแล้ว เอ้า bug bug อีกโอ reset ต้อง reset ใช่ไหมเนี่ย reset ก็ไม่ได้ เออ โอเค reset ได้นะฮะ เก็บ เอาเฮ้ย เก็บสิ โอ้ lag lag เกินเหตุ นี่ โอเค โอ้ นี่ใช่ไหมเนี่ย คือตัวที่เราต้องทำลายจากการเลยเจ้าพวก rare โอเค ยิงมัน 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 วู้เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตรงที่ผมได้แล้วนี่ผมอัดหรือยังเนี่ย ผมน่าจะยังไม่ได้อัดนะ ตอนนั้นหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เนี่ยเราตะลุยอวกาศกันแล้วนะฮะ การเดินทางในโลกอวกาศของ a i r f Jungle 123 จะเป็นยังไง มาดูกันนะฮะ แล้ว ฮะ ได้เงินน้อยจังอ้อนี่ไง มาแล้ว โอ้โห 400,000ซื้อได้เยอะขนาดนั้นเลยหรือโอ้ซื้อได้ประมาณ 40 รอบ ประมาณ 50 รอบประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมขอตัวไปเปิดก่อนนะฮะ เอาให้ได้ epic สักตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ย ผมว่านะผมไม่ต้องตัดแล้ว โอเค จัดไปเลย โอ้โห เกลือมากเลยนะฮะ ไม่มีแม้แต่ rare ออกเลยนะ สักตัวเดียวยังไม่มีนะฮะ rare ไปต่อ ดูเหมือนว่าจะไม่มี rare เลยนะ <laughs> โอ้ เกลือเกิน อันนี้ก็เกลือเกินมา รอบสุดท้ายรอบนี้ต้องได้ legend อย่างแน่นอน หมดไป200,000นะฮะ ไม่มีของดี โอ้ ไม่มีตัว rare epic แล้วก็ legend เลยนะ ไม่มีตัวแบบนั้นเลย นี่นะฮะ ไม่มีเลย มีแต่ uncommon กับ common นะฮะ ไม่รู้จะเกลือไปไหน เอ๊ะ โอ้ ผมลืมกดใช้ Lucky Boost เรา quest เสร็จแล้วใช่ไหมใช่ โอ้ ก็ว่าทำไมมันเกลือจังเลย รอบนี้แหละ เราจะไม่ได้ common และเราจะได้ uncommon มาเลย เอาเดี๋ยวลืมกดใช้อีก โอ้ my god โอเค มาแล้วนะ กด ตอนแรกเนี่ยเราต้องกดที่กระเป๋านะฮะ มาที่ item แล้วก็กด item use บวก lucky boost เร็วเร็วเร็วมีเวลา3 นาทีเอ้ย กดใช้แล้วนะเมื่อกี้ อยู่ไหน มันกดใช้อยู่แล้วใช่ไหม มาเร็วมาเร็ว มานะฮะ รอบนี้จะได้ตัวดีๆไหม รอบนี้แหละ common ไม่เป็นไร มันอาจจะมี legend โผล่มาทีหลังก็ได้นะฮะ เอ้ย นี่ไง epic มา epic มาแล้วนะฮะ โอ้ epic มาแล้วนะฮะ บอกแล้ว เห็นผลทันตา ใช้ปุ๊บเห็นผลปั๊บนะฮะ มาแล้วอู้มาเลยอัปเกรดให้ epic เลยนะฮะ พวกตัวเกลือๆทั้งหลายจงออกไป <coughs> จงตัวดีๆจงมา เข้าใจไหม โอ้บวก1เลเวลได้แล้ว <coughs> ไม่รู้ผมเป็นไรนะ โอ้ เกือบไปถึง2เลเวลเลยนะฮะ บึ้มไป บึ้มอ่ะ โอเค เอ้า แล้วลืมตัวนี้อีก เร็วๆเลย เพื่อน โอเค มาแล้ว เราได้ epic มาแล้วนะฮะ ตัวนี้ สบาย มาเลย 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 หุ่นยนต์ยักษ์ เอาเฮ้ย มา challenge เลือด 300,000พุ่งไปทุกคนจัดการมัน ปิ้ว โอ้โห เดี๋ยวนะ มันไม่โจมตีเลยเหรอ เอาเฮ้ย มันไม่โจมตีเลยนะฮะ อ๋อ นี่ไง อู้ damage แรงอยู่นะฮะ เฮ้ยเลือดหายไปเยอะเลยนะฮะ ขนาดสายป้องกันนะเนี่ย ขนาดสายป้องกันก็ยังเลือดลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ไม่เป็นไรสบายนะฮะ เพราะว่าทีนึงเหมือนมันเน้นแค่ตัวเดียวนะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ เอ๊ะหรือว่าผม up level ไอ้สองตัวนี้แล้ว ผมจะไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ได้เบจเฮ้ย ได้เบจด้วยนะฮะ มา มา เก็บ เย้เอ้ย ได้ lucky boost มานะฮะ ดีมาก ช่วงนี้ต้องการ lucky boost ไม่งั้นเกลือแน่นอน เอ๊ะเดี๋ยวนะ lucky boost ยังอยู่ไหม ผมมีอันใหม่แหละ โอ้ ไหนละเงินตรงนี้ ว้าว ได้มา10,000อ้าว เย้ เราปลดล็อกได้แล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ อีกแค่ 10,000 บาทนะฮะ เราจะตรงไหนดี ผมว่าเราต้องโจมตีตัวนี้เสร็จแล้วมันก็น่าจะได้นะฮะ น่าจะถึงนะฮะ 10,000 บาท โอเค มาเดี๋ยวผมขอตัวไปโจมตีก่อนนะฮะ โอเคนะ ตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค แต่ว่าผมกดผิดตัว แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้แล้วนะฮะ มาปลดล็อก ปลดล็อก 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 เย้ มาแล้ว อู้ ปิ้ว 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 โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว quest อันแรกก็ตัวสีม่วง แต่ไม่เป็นไร เราต้องลองดูนะฮะ มันจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมไปดูก่อน มันใช้เงินเปิดตรงโน้นเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีเงินพอไหมในการเปิดได้ epic ของตู้นี้นะฮะ เฮ้ย เลือดมันก็ลดเยอะอยู่นะฮะ เอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย มาแต่สัตว์เลี้ยงตัวหาย อู้ นู่นหรือเปล่า น่าจะนู่นนะฮะ ใช่ นู่น นู่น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  Let's go ไปหาเขากัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องจอยก่อน มันคืออะไร เขาเขียนว่าอีเวนต์นะฮะ โอ้ เฮ้ย อะไรนะ เพื่อนจัดการมาเร็ว โอ้โห มีคนมาเต็มเลยนะฮะ โอ้ my god หวัดดีเพื่อนทุกคน โอ้โห ว้าว โอ้เพื่อนมี legend ด้วยนะฮะ โอ้ legend อันนี้ของโลก3นะฮะ ของโลกน้ำแข็งนะฮะ โอเค โอ้โห my god มันคืออะไรกันครับ my god มันได้อะไรหรือเปล่าเนี่ย คือผมต้องถามเพื่อนใช่ไหมเนี่ย What we will get if do this one โอ้ยเขียนผิดนะฮะ โอ้โอเค มาแล้ว เพื่อน เราจะได้อะไรถ้าเกิดเราทำลายกล่องอันนี้ เพื่อน เราจะได้อะไรเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ อันนี้คือเงินที่เราจะได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห 800,000 เฮ้ย epic มาก เพื่อนทำลายมันเร็ว ทำลายมัน แล้วนี่8 นาทีแล้ว เฮ้ย เพื่อน อีเวนต์นี้มันดีมากนะ เพื่อนเนาะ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  เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คือ damage ที่เราทำใช่ไหม เพื่อน 5 บาทแล้วเพื่อน ถ้าเกิดเพื่อนทำอะไรอันนี้คือเพื่อนได้5 บาทใช่ไหม เพื่อนทำเพื่อ5 บาทใช่ไหมเนี่ย 5 บาทไปซื้อไอติมได้แท่งหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนนะฮะ เอ๊ะ หรือว่าสองแท่งไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตอนผมอยู่ป.1 คือที่โรงเรียนมีไอติมโค้ก5 บาทนะฮะ แท่งก็ปานกลางนะฮะ อ้าว คืออะไรเอ่ย เราไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ไปซื้อ อุตส่าห์ไปสู้ มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเปิดตู้กันดีกว่านะฮะ โอเคมา เรามาดูกันนะว่าจะได้ตัวอะไร ขอให้ได้แหละขอให้ได้แหละเอ้ย ultra rare มานะฮะ ไม่แย่นะ ultra rare เอาไปใช้ได้ โอเค ultra rare อีกตัวนะฮะ ขอแค่อย่าได้ common ก็พอ นั่นไง พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยนะ ไม่น่าทักเลยเฮ้อเอ้ย ultra rare เอ้ย uncommon ultra rare ไม่มีนะฮะ โอ้ ไม่มี rare เลย เฮ้ย ขอ rare หน่อยเพื่อน ส่ง rare มาซะ เออ นั่นแหละ ได้ เอ๊ะ เอ็กซ์ลอตเหรอ เอ็กซ์ลอตสีฟ้า ว้าว เอ็กซ์ลอตสีฟ้าขอบคุณมากเลยตู้อ๋อโอเค ว้าว ตู้นี้ให้เอ็กซ์ลอตสีฟ้าเรามานะฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ โอ้โห ค่าพลัง 8,000 เยอะกว่า epic เราอีก โอ้ my god อือหือ มาเป็นทีมเลยนะฮะ มาเป็นแก๊งแล้ว ว้าว epic มาก เอา level up เย้ ทีนี้เราก็มีตัว rare อีกตัวแล้ว อ่ะ ก็คลิปนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม